ขอสวัสดีครับทุกคนอีกรอบนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สวนอินทผลัมปรีชานนทบุรีเหมือนเดิมครับผม คลิปก่อน พาไปดูต้นกล้าที่เป็นต้นประมาณ 60-70 เซนนะครับของ บาฮีแดงบาฮีเหลืองแล้วก็ น่าจะเป็น คูเนซี่หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนะ อันนี้จะเป็น หน่อนะครับ นี่คือหน่อนี่จะนำเข้ามาจากต่างประเทศครับหน่อที่เห็นอยู่ข้างหน้าของผมนี่ก็คือจะเป็นอัมเฮ็ดดาฮานนะครับ ต้นก็จะสูงประมาณนี้นะครับราคา ถ้าผมเคยถามแล้วเคยลองถามนะครับแต่ถ้าจะให้ชัวร์เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้แล้วก็โทรมาถามได้นะครับสำหรับใครที่สนใจที่จะหา ต้นกล้าไปปลูกแต่อันนี้จะเป็นหน่อนะครับ หน่อของอัมเฮ็ดดาฮาน ราคาก็อยู่ที่ หมื่นน่าจะเริ่มต้นที่ 13,000 หรือเปล่าครับ 13,000 ถึง 17,000 นะครับ นี่นะครับ ทุกคนคงจะเห็นว่า ความสูงประมาณไหนนะครับ ก็จะชำไว้อย่างนี้นะครับเห็นไหมฮะทุกคน ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นโคเนซี่นะครับ โคเนซี่นี่ ราคาก็จะประมาณ 7-8 พันครับ ต้นก็ จะไม่เท่า ของอัมเฮ็ดดาฮานนะครับอัมเฮ็ดดาฮานฝั่งนี้จะดูแล้วลักษณะจะต้นจะโตกว่าสูงกว่า อันนี้จะเป็นโคเนซี่ต้นจะเล็กกว่านะครับ เห็นไหมทุกคน พามา ชมนะครับต้นกล้าเนาะ พอดีมาที่สวนนะครับเป็น ตอนนี้เขาจะขายผลผลิตแล้วนะครับผลผลิตออก ก็เลย ถือโอกาสมาเก็บ ให้ดูนะครับเรื่องของต้นกล้าครับทั้งที่เป็น ต้นที่เป็นเนื้อเยื่อครับกล้าที่เป็นเนื้อเยื่อแล้วก็ที่เป็นแบบหน่อนี่ก็คือหน่อที่นำเข้ามาจากต่างประเทศกันนะครับ เห็นไหมทุกคน ผมว่ามันก็โตนะครับเนี่ย ผมยืนนะเดี๋ยวให้ดู ท่วมหัวนะครับ มีเยอะ ใครต้องการเยอะมาที่นี่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับใครที่สนใจ ผมเป็นแค่ คนถ่ายทอดให้ทุกคนได้ดูนะครับ ผมไม่ใช่เจ้าของสวนนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ให้ถ้าใครสนใจก็คือโทรมาที่เบอร์ที่ผมทิ้งไว้ให้นี่นะครับ ที่สวนอินทผลัมปรีชานะครับนนทบุรี ถ้าใครมาไม่ถูกก็ search ที่ Google Map ได้นะครับเขียนแค่ว่า สวนอินทผลัมนนทบุรีเอ้ยสวนปรีชา สวนอินทผลัมปรีชานนทบุรี Google ก็จะขึ้นมาให้ดูแล้วครับว่า อยู่ตรงไหนนะครับ มาแบบสั้นๆนะครับคลิปนี้ใครสนใจก็ มาได้นะครับ ไม่ไกลครับใครอยู่กรุงเทพขับรถมาแป๊บเดียวครับ ก็ถึงละอยู่ชานๆกรุงเทพนี่แหละครับ นนทบุรีนะ ก็ไม่ไกลจากนี่เท่าไหร่ แล้วก็วันนี้คนมาเยอะ เพราะว่าเป็นวันอาทิตย์นะครับเขามาซื้อผลผลิตกันแต่คลิปนี้พามาดูต้นกล้านะครับไปก่อนแล้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ